เฮ้ย เครื่องจักรร่วง ระวัง บอลเอ้ย ที่โรงงานกำลังลงเครื่องจักรใหม่อีกหลายสิบตัวเลยว่ะ เฮียแกจะให้ข้าย้ายไอ้เครื่องใหญ่ขนาดนี้ด้วยมือว่ะ ข้าเข้ายิมกล้ามยังไม่ทันขึ้นเลยนะเว้ย
ใจเย็นไอ้น็อต นี่โรงงานนะไม่ใช่ยิม ของหนักๆแบบนี้ต้องใช้รอกตะพาบสิวะ
รอกตะพาบ ชื่อเหมือนเต่าน้ำ แต่จะให้เอามาย้ายของหนักมันทำงานไหวเหรอวะ แค่ชื่อก็อ่อนแล้ว
เออ ไอ้นี่ ข้าจะเล่าให้ฟัง ไอ้เนี่ย มันคือรอกสลิงมือโยก ใช้ยกก็ได้ ดึงก็ได้ ลากก็ยังไหว มันมี สาม รุ่น หนึ่งจุดหก ตัน สามจุดสอง ตัน และ ห้าจุดสี่ ตัน เดี๋ยวเดี๋ยวโยกยังไงวะ มันต้องทำยังไง ใช้งานยากไหมล่ะ ถ้ายุ่งยากไม่เอานะเว้ย ง่ายนิดเดียว ขั้นแรก ปลดคันโยก แล้วเอาสลิงสอดเข้าไป ขั้น สอง โยกขึ้นลงไปมา รอกมันจะดึงหรือโยกตามจังหวะ ขั้นสุดท้าย ถ้าจะปลดสลิง ก็แค่โยกคันอีกด้าน ง่ายบลา
ตึงพูดง่ายเหมือนเล่นของเล่นเลยนะ แต่ใช้ลากได้ ดึงได้ ยกได้ แถมโหลดของลงทางชัน หรือแนวดิ่งได้อีก จริงแต่เนี่ย
จริงดิ แต่ยกของขึ้น ลง ลากเรือ ลากท่อนซุง ลากรถติดลม ลากขึ้นเขา ทำงานกู้ภัย หรือจะเอาไว้ติดตั้งเสาไฟ ติดตั้งลิฟต์ หรือจะหย่อนของหนักๆ ลงไปในเหมืองยังได้เลย
เออว่ะ นี่มันเครื่องดึงเครื่องลากครอบจักรวาลชัด
แต่ฟังไว้นะเว้ย เลือกรอกให้เหมาะกับน้ำหนักที่เอ็งจะยกด้วย อย่าลืม ต้องเลือกหาของที่มีคุณภาพ ราคาเหมาะสม อย่าหาแต่ราคาถูกอย่างเดียว อ่านคู่มือก่อนใช้งาน มันต้องปลอดภัยด้วยนะ และควรตรวจเช็คอุปกรณ์ก่อนใช้ และอย่างเดียวเลยนะ่ะ อย่าไปใช้ในที่ที่มีสิ่งกีดขวาง เดี๋ยวได้โยกกันจนเอวบิดแล้วเว้ย
ๆ รับแซบ จากนี้ขอโยกอย่างมีหลักการ ต่อไปคงต้องปรับลายผลิตกันได้ง่ายๆ คราวนี้ละขอบใจมากไอ้บอลที่คอยแนะนำให้ใช้ของทุ่นแรงอยู่เรื่อยๆ
แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ เข้าไปดูเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท toolshop แปดแปด ดอท คอม LINE at zoi สามศูนย์เก้า o
แต่รอกตะพาบ สอง ตัวนี้ข้าซื้อไว้เลยนะเว้ย แต่เปลี่ยนเป็นสลิง สี่สิบ เมตรได้ปะล่ะ ใช้งานนี้งานแรกเลยว่ะ เออ ใช้ดีจริงว่ะ ยี่ห้อโอมาสตาใช่ไหม
Good.
เปลี่ยนเป็นสลิง สี่สิบ เมตรใช่ไหม
เองติดต่อน้องบอลเนีย ตาม LINE at zoi สามศูนย์เก้า o เดี๋ยวน้องเขาให้คำปรึกษาพร้อมทำเสนอราคาพิเศษให้แหละ เอาพูดแล้วก็ติดต่อเลยดิ รอไร